สวัสดีครับวันนี้กับพบกับรายการ อาร์ พี จี Channel นะครับเอ้ยทีวีต่างหากวันนี้เราจะมา เล่นเกม Minecraft นี่พบกับคุณภูนะครับ สวัสดีครับคุณภู คุณภู นิ่งๆสิครับ ไม่นิ่งเหรอไม่นิ่ง
โอ้ข้าวมาทำไมเนี่ย
คุณภูเสียง ตื่นตื่นตื่น เดี๋ยวผมไปขอโทษเขาก่อน โทษ เอาครับนี่เริ่มพบกับเซิร์ฟเวอร์เออเซิร์ฟเซิร์ฟแคนนี่นะครับนี่คือบ้านของผม อันนี้คือการวางโพถ้าวางโพมันเขต
อ้าวอีหนู เอ้ยหนู
นี่ห้องใต้ดินของผมเองนะครับ อะไรวะเนี่ยเราเราจะไปล่า monster กันแต่แถวนี้ไม่ค่อยจะมี monster เท่าไหร่ และนี่ก็คือบ้านคุณครูเนี่ยเขาเขาสร้างครับซึ่งสร้างได้ดีกว่าผมอีก นี่คือเมืองนรกไม่ไปไปกันไหมครับ คุณคุณจะไปไหมบอกว่าผมไม่ไปดีกว่า ก็จะ และนี่ก็คือบ้าน ที่เราเข้ามาในเซิร์ฟกันนะครับ เราไม่มีปัญญาว่าเราหิวข้าวแล้วครับ ผม เค โอ โอ นะครับ เอ้ย มันไม่ใช่รายการ อาร์ พี จี ที วี ติดต่อ พูดผิดนะครับผิดรายการครับ นี่รายการเยเยรวยนะครับพบกับรายการนี้แล้วแล้วคุณภูมาอย่าง คุณภูยังไม่มา อันนี้คือบ้านที่ผมยึดไว้ เคอ่ะ
อ้าวอีหนูแม่ไปไหนวะ
คุณภูอยู่ไหนวะ อยู่ไหนวะอยู่ไหนวะเราไปดูบ้านที่ผมยึดกันมาค่ะ คือตุ้ย และนี่คือบ้านที่ผมยึดกรุณาถอด รองเท้าห้าห้ารองเท้าเรามีที่ไหนครับ เราไม่มีครับ อันนี้ เค โอ โอ ก็คือชื่อผมเอง เราเคลื่อนไปดูข้างบน ไม่เห็นไหมเห็นไหมบ้านสวย ไม่เห็นสวยเลย แล้วก็เข้าไป เราจะมาวางของกันนะครับ ซึ่งบ้านหลังนี้มีคนขาย มันวางได้ ออกจากบ้านเถอะ ครูอยู่ไหน คุณอยู่ไหน
หนูจ๋า อ๋อนี่ไงหนูอยากกินอะไรนะลูก
รอคุณอยู่ครับคุณครู ครู อยู่ ไหน
คืออะไรน้ำเต้าหู้
part นี้เป็นเปิดรายการ part แรกครับ part ที่หนึ่งเราจะมาทำการสร้างบ้านขายกันนะครับท่านผู้ชม
เอาลองชิมดูก่อน
ครับ เดี๋ยวเราจะสร้างบ้านกันด้วยดินก่อน แต่เราจะไม่วางโคนะครับ บ้านก็จะไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ เราจะขายบ้านกัน เราจะสร้างบ้านแล้วก็ขาย
เนี่ย
ชึบขออนุญาตแป๊บนี่สร้างบ้านแบบขี้เหร่
มา
เดี๋ยวเราจะตั้ง
เฮ้ยดูการ์ตูนอย่างนี้ดีเดี๋ยวลูก
เป็นรีสอร์ท
มานั่งนี่ก็ได้นั่งข้างบนมา นะเหมือนตาสมนึกหลาย แม่จะติดต่อป้าแอ๋วได้ไงวะ
ไปคิดถึงคุณตาคุณยายแม่
เพชรมีเบอร์พี่พีทไหม
ไม่ โอ้ ดินหมด เอานี้ก็ได้
แต่ต้องไปถอดปลั๊กโทรศัพท์แม่ให้แม่ที่แม่จะหาเบอร์ ไม่เคยอยากหา
ผมไม่มีโปรแกรมแคสเกมนะครับ
ถอดปลั๊กโทรศัพท์
ผมเลยต้องมาใช้โทรศัพท์แทน มันช่างอุบาท ใช่ไหม
โทรศัพท์แม่มาเอาเอาแต่โทรศัพท์มา
คุณครูมายังหรอ
เลยหยุดกินกินกิน ตาตา
มันอร่อยไหมตอง
ปากออกตองให้
เอาละครับ บ้านเราก็เสร็จเรียบร้อยแล้ว เอาละครับ บ้านเรา ไม่ใช่บ้านเราสิ บ้านเขาเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ บ้านดิน <laughs> นี่ครับ เราเขียนว่าขาย เราจะไปคราฟไอ้นี่ให้เขาก่อน ไม่ไม่ไม่เราจะไป ทำอะไรวะ จึ๊บ จึ๊บ เราก็จะมาคราฟป้าย ตุ้ง ตุ้งตุ้งตุ้งไม่ใช่ละ นี่ขาย เขียนว่า เออ สอง สองสี่ห้า